สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OPOL Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน สวัสดีนะจ๊ะยามเย็นวันนี้ลูกสาวของเรานะจ๊ะ บอกเลยว่ารู้ใจแฟนๆมากพอล่าสุดจ้ามีการขึ้นไลฟ์ใน Bubble นะจ๊ะ ถึงจะมาไม่นานมากนัก แต่ก็ยังมาให้เราได้ชื่นใจกันบ้าง <laughs> อาจจะลิ้นพันนิดนึงนะทุกคนนะไม่เป็นไรนะจ๊ะ แต่ว่าก่อนจะไปเรื่องไลฟ์นะจ๊ะ ขอมาอัปเดตเรื่องนี้ก่อนสักนิดนึง ในส่วนของ food truck ที่ส่งไปที่กองถ่ายเนี่ยที่มากขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยมีอันนึงที่น่าสนใจก็คือเป็น food truck วันนี้จากทีม glam จ้า ซึ่งขอบคุณทีมช่างผม ช่าง makeup อะไรเอ่ยใดนะคะบอกว่าการสกัดไทโก้กำลังเชียร์ของลิซ่ามาแล้วจ้า ทีมลิซ่านะคะอะไรเงี้ยทีมลิซ่าสนับสนุนกันเองเห็นป่ะน่ารักมากแก ซึ่ง food truck คันนี้เนี่ยประกอบไปด้วยขนมปังสุดเซ็กซี่นะจ๊ะเออก็เห็นกันไปนะทุกคน โดยมีการพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมว่าแดลิซ่านักแสดงของเรา คุณกำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในอากาศเย็น นักแสดงและพนักงานทุกคนนะจ๊ะโปรดรับประทานอาหารให้อิ่มและแข็งแรงสำหรับการถ่ายทำวันนี้ เขาบอกเลยว่าถ้า food truck เนี่ยมาเต็มกองถ่ายแบบนี้อิ่มหนำสำราญอย่างแน่นอน เพราะว่าลูกสาวของเราไม่เคยพูดว่าอะไรยากเท่าไหร่นะน้อยครั้งที่จะมีการหลุดให้สัมภาษณ์หรือแบบเราได้ยินน้องพูดว่ามันยากมันยากอย่างเงี้ยน้องจะพูดว่ายากแต่ก็ไม่ได้ด้วย inner จริงจังแต่รอบนี้เวลาน้องพูดน้องจะ มีการย้ำว่ายากจังค่ะยากจริงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีในส่วนของสภาพอากาศด้วยการถ่ายทำคิวบู๊ซึ่งมันเป็นครั้งแรกแล้วน้องเนี่ยมารับซีรีส์แฟรนไชส์ที่มีการบู๊ดิบเดือดมากๆเพราะแอดดูภาค1ภาค2อ่ะจำได้ป่ะไม่รู้ใครดูเหมือนแอดหรือเปล่าคือเขาว่าปูเรื่องประมาณ20นาทีกว่าๆตอนคือไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะหลังจากนั้นคือบู๊แทบจะทั้งเรื่องจนจบแก ซีนแอคชั่นมากมายขนาดนี้มันต้องใช้เวลาถ่ายทำที่ค่อนข้างนานและหนักมากนะทุกคนมุมกล้องก็ต้องหลายมุมอีกไหนจะแบบต้อง create ท่าทางต่างๆแล้วน้องเนี่ยมาเรื่องแรกต้องมาเจอแบบนี้นะจ๊ะในส่วนของความแอคชั่นแอดก็ค่อนข้างจะเข้าใจว่าทำไมน้องถึงพูดคำนี้ออกมาได้แบบ <laughs> inner เข้าใจปะแต่ก่อนจะไปพูดถึงในไลฟ์ขอมาดูอีกอันนึงเป็น food truck ที่ดูเหมือนจะเป็นเครื่องดื่มแล้วก็อาหารสนับสนุนวันนี้นะจ๊ะ ผู้ส่งไม่ระบุชื่อจ้า แต่เป็นเขาเขียนว่า Tiger Stuff การถ่ายทำเป็นกิจกรรมที่เพิ่มน้ำหนักอะไรเงี้ย <laughs> ก็เราก็มาเพิ่มน้ำหนักกันนะจ๊ะตามที่แอดบอกไปเนาะเอาล่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องไลฟ์กันดีกว่าว่าน้องเนี่ยมีการพูดถึงอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมเท่าที่แอดนั่งดูมาประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะคือน้องมาค่อนข้างสั้นมากปกติน้องจะมาชั่วโมงนึง40กว่านาทีอย่างเงี้ยแต่รอบนี้น้องลงเร็วแล้วดูจากแววตาดูจากอะไรของน้องเนี่ยรู้สึกว่าน้องน่าจะเหนื่อยจริงเหนื่อยจังมากๆสิ่งที่น้องพูดก็ยังไม่มีอะไรนะนอกจากว่า World Tour ที่น้องจะไปญี่ปุ่นอะไรพวกนี้กำลังจะเกิดขึ้นตื่นเต้นมากเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยกับมีคนถามว่า Stranger Things สนุกไหมน้องก็ทำท่าทางแบบ Oh my god อะไรเงี้ยเหมือนตอนจบจะอะไรสักอย่างซึ่งแอดกำลังดูซีซั่น1ตามไปอยู่นะจ๊ะไม่รู้จะดูทันหรือเปล่าอย่าเพิ่ง spoil น้องก็บอกน้องไม่ชอบ spoil แต่น้องดีใจมากที่ตัวละครที่น้องเนี่ยชื่นชอบยังคงมีชีวิตอยู่นี่ก็เป็นการ spoil เล็กๆแต่ดีนะที่แอดแบบพยายามไม่ฟัง อยากจะฟินไปกับน้องไงอยากจะ inner เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะส่วนอันต่อมาอีกอันนึงที่น้องพูดถึงก็จะเป็นในส่วนของการถ่ายทำไทโก้นั่นแหละซึ่งน้องก็บอกโอ้ my god มันเหนื่อยมันยากเหมือนกันนะคะทุกคนสุดๆไปเลยแล้วแต่น้องก็พยายามโฟกัสกับการทำเมนูในวันนี้ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเมนูของประเทศเกาหลีนะจ๊ะชื่อว่าตกปกอะไรสักอย่างอ่ะแอดก็ไม่มั่นใจตกปกกีป้ามีใครรู้บ้างก็บอกแอดได้นะจ๊ะเป็นเมนูแบบคล้ายๆต้มๆหน่อยเหมือนน้องตั้งใจจะมาแบบ service แฟนๆบ้างหลังจากที่ไม่ได้มาไลฟ์นานมากๆแล้วนะจ๊ะก็เตรียมเมนูมาทำได้น่ารักทำทรงผมแบบชิลๆน่ารักน่ารักมีการบอกว่าหนูเปลี่ยนสีผมนิดนึงด้วยสังเกตเห็นไหมคะอะไรอย่างเงี้ยคนก็เดากันว่าสีน้ำตาลหรือเปล่าซึ่งแอดก็ดูว่าน่าจะเป็นสีน้ำตาลคือดูมีความเพิ่มความเข้มของผมจากก่อนอันนี้จะออกไปทางบลอนๆนิดนึง ginger ginger อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเข้าใจปะรอบนี้ก็มาในสีที่เข้มขึ้นก็กลับมาเป็นแบบ Asian look มากยิ่งขึ้นเพื่ออาจจะแบบตอบโจทย์ต่อ character ที่กำลังถ่ายอยู่ในตอนนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะเข้าใจปะส่วนวิดีโอตัวต่อมาที่แอดเนี่ยกำลัง run อยู่ตอนนี้นะคะแอดสนใจมากเลยเพราะอะไรรู้ป่ะมันเป็นบรรยากาศเบื้องหลังตลอด1ปีที่ผ่านมาของทีมเราซึ่งร่วมแรงร่วมใจกันในการทำให้ทุกๆงานใหญ่ๆที่แบบผ่านมาเนี่ยเป็น moment ที่ดีสม่ำเสมอนะจ๊ะตั้งแต่ต้นปียันปลายปีแล้วก็อยู่กันแบบครอบครัวมากกว่าทีมงานที่แอดบอกเลยนะมีภาพหลุดออกมาพนักงานทุกคนเนี่ยเวลาอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็ดูเหมือนพี่กาดหน้าเข้มหน้าดุแต่พอว่าลับหลังกองนะจ๊ะก็ไปแบบว่าตะมุตะมิกันเป็นโอปป้าน่ารักสลังเฮอะไรเงี้ยโดยเฉพาะพี่วอนแจกับพี่โดโนแวนคือแบบ <laughs> แต่เราก็เห็นบ้างนะ moment ที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยแบบชวนถ่ายคลิปน่ารักน่ารักก็เขาก็จะถ่ายด้วยยิ้มยิ้มทำเป็นหน้าเข้มอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเขาก็เป็นคนอบอุ่นเหมือนน้องลิซ่าของเรานั่นแหละเขาเรียกว่าพลังงานดึงดูดเข้าหากันทำให้ทีมงานกลุ่มนี้เป็นกลุ่มก้อนที่มีแต่ความอบอุ่นนะจ๊ะ เอยใดก็ว่าไปแกเอ็นดูไม่ไหวยิ่งช่วงนี้นะวิวช่องแอดได้แย่ๆแบบเนี้ยนะแอดนี่อยากจะไปสมัครเป็นพนักงานของน้องลิซ่ากันเลยทีเดียวนะจ๊ะจะได้ไปแบบเจาะลึกไปเลย <laughs> แต่ไม่น่าจะมีเวลาทำคลิปนะพอดูทรงแล้วพนักงานทุกคนก็น่าจะงานยุ่งมากๆเพราะว่าตัวแม่ของเรามีงานฉ่ำจ้าต้นปียันท้ายปีปีนี้ก็คงต้องเตรียมพลังงานไว้เพื่อการนี้แน่นอนโอ้โหก็เป็นห่วงเหมือนกันนะลูกสาวของเราเนี่ยกว่าจะได้พักผ่อนทีนึงก็ใช้เวลานานเนาะทำงานนานกว่านั่นเองนะจ๊ะอ่ะมาที่เรื่องต่อมากันนิดนึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันเพราะว่าเพลง Rockstar ถูกเปิดนะจ๊ะในระหว่างการแข่งขันบาสเกตบอล NBA ระหว่างทีม Utah Jazz และ LA Clippers นะจ๊ะในวันที่2มกราคมที่ผ่านมาไปฟังบรรยากาศกันนิดนึงจ้า เห็นปะยิ่งเวลาผ่านไปก็จะยิ่งเห็นความฮอตของลูกสาวและเพลงเนี่ยมีความไป mass ในทุกๆที่ทุกวงการจริงๆทุกคนและแน่นอนพอพูดถึงเรื่องเพลงเราก็ต้องโยงไปเรื่องยอด stream นะจ๊ะที่รวบยอดมาแล้วประจำปี 2025 ลูกสาวของเราได้ที่ 1 ตามมาด้วยสาวๆในวงด้วยกันเองคือเจนนี่โรเซ่แล้วก็คั่นด้วยพี่อายุนเทยอนแล้วก็มาที่พี่จีซูนั่นเองตามลำดับที่เห็นเลยนะจ๊ะและก็ตอนนี้น้องลิซ่าของเรามียอด stream บน Spotify ทะลุ 4.8 พันล้านครั้งรวมทุกเครดิตกลายเป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-POP ที่ทำสถิติเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ทำได้แบบนี้นั่นเองนะจ๊ะ ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้มามอยหอยสังนะจ๊ะเพราะว่าช่วงนี้ลูกสาวเราถ่ายหนังหนักมากเก็บตัวนิดนึงนี่มาไลฟ์นี่ก็ถือว่าทำให้หายใจหายคิดถึงไปได้บ้างนะจ๊ะลงรูปวันก่อนเป็นปืนกลอีก 4-5 โพสติดกันแอดก็ดีใจเหมือนกันนะทุกคนนะก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ใน IG หลักของน้องกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมากันประมาณนี้แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเมื่อชาติต้องการจ้าบ๊ายบาย